สบายดีพี่น้อง พบกับเจสซี่ตอนเช้าวันพุธพี่น้องจ๋า เอาอยู่ตอนนี้เนาะค่ะ ตอนนี้กำลังสิขึ้นบ้านเอื้อยพี่น้องเอ้ย บ้านเอื้อยเพิ่นมีบุญที่ว่าเมื่อวานนี่แหละ โอ้ย คุยจิรอจะมาคุยใหญ่แท้ บุญสุดบ้าน บ้านน้องนนท์พี่น้องเอ๋ย ชุมยายนี่ก็ขึ้นไปแล้ว ทีมงานทุกคนขึ้นไปแล้ว โทรหาหญิงเจี๊ยบแต่เมื่อคืนแล้ว คันสิไปแล้วแชทมาเด้อ บอกว่า 8 โมง แต่ก็บ่เห็นแชทมา คือจะไม่ไปแล้วล่ะค่ะ เจสซี่ก็จะไปคนเดียวตามเคยค่ะ ไม่มีเพื่อนแต่ก็ไปคนเดียวค่ะ เพราะว่าไปเที่ยวไปเล่นซื่อๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย บุญบ้านเพิ่นก็บ่ได้มีหยังดอก บุญสุดบ้านก็อยู่ทางเฮือนเพิ่นพู้นแหละ บุญหม่องหลักบ้านเลย บ่ได้อยู่ในวัดในวาดอก เพราะว่าวัดวาเพิ่นก็บ่ได้มีหลวงพ่อเจ้าอาวาสประจำอยู่ ก็มีแต่ <coughs> นิมนต์พระบ้านอื่นมาสวดมาหยังซื่อๆ เดี๋ยวจังติดตามขึ้นบ้านใหม่นำกันพี่น้องจ้า ก็ไปกินข้าวปุ้นคือเก่านั่นแหละ เมื่อวานนี้ยายนี่ขึ้นไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นอยู่ เฮ็ดให้เพิ่นแล้วก็ลงมากินอยู่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ฝีมือยายนีไม่เคยตกค่ะ ติดตามไปบ้านใหม่นำกันพี่น้องจ้า ฮอดบุญแล้วพี่น้องเอ้ย บุญก็มีสองสามร้านขายของ หมุนน้อยๆนี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่ก็ศาลา ติดกันกับเฮือนเอื้อยนี่ล่ะ หม่องหลักบ้าน สุดบ้านพี่น้องเอ้ย เงียบเซเว ก็มาฮอดเฮือนเอื้อยพี่น้อง ชุบยายนี่ก็ขึ้นมาก่อนแล้ว อ้าย เป็นเมื่อยๆเพลียๆ ยังบ่ส่วงเลยพี่น้องเอ้ย ยังเป็นไงดอกครับ อ๋อ อิหยังคะ มันคืออะไรอะ ทำไมมันเงียบเซเวจังเลย เงียบเซเว อย่าคือบ่มีอิหยังนี่ สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้อง
ใช่แนวอยู่แนวกิน
มาเด้อ
บุญบ้านพี่น้องเอ้ย
ยายขี้เงียบจิ๊บ
เขาบ่ทันเปิด อันที่เงียบนะ ที่เงียบนะนางบ่ได้เปิดเพลงนางวะ
เขาก็บิดแล้วมึงนี่
แนวกินได้มีหยัง
ต้มซี้น
มีแต่ต้มซี้นนะ
เออ เดี๋ยวสิมีมาอีก ซองก็สิมาอยู่เลยสิ
น้ำกระปุ้น
อันสิมีซุ่มสิถ่ายกินนี่สิถ่ายไว้อยู่
กินแล้วบ่
ก็เมื่อก็เมื่อแหละ
กินแล้วบ่ยายชี
กินไปได้หน่อยนึง
กินแล้วแหละเด้อ
เอ๊ะ ถามเมาบ่นี่ บ่เมาบ่เมื่อยว่ะ
เจ้านะว่า
เสียงแก้วมาซะก่อน
จักหน่อยเขาก็เออแก้วว่าเห็น
จักหน่อยเสียงสิกินเบียร์นะบ่ต้อง
โอ้ย ขะน้อยนี่อยากยอมแล้วกินเบียร์
มื้อแลงนี้มีตูนก็สิซุ่มพ่อเฒ่านึกผู้สิลงมา
ข้าวปุ้นนั่นแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย กินข้าวปุ้น
แม่ค้าเต็มแม่ค้า
กินข้าวปุ้นแล้วก็เจ็บท้อง กินข้าวปุ้นแล้วก็เจ็บท้อง อ้าย ตายแล้ว
เรากินเนาะคือ
มา มา พี่น้องเอ้ย กินข้าวปุ้นก็ค่ะ
เอ้า กินคนละครึ่งเม็ด
เจซี่กินข้าวปุ้นกันพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ตัวเองน่ะบ่ได้ฮู้ว่าหลานชายน่ะว่าอันติดผู้สาวเนาะ มื้อบุญน่ะไผสิฮู้ ขึ้นมาบ่เว้า มื้อไม่มี โอ้ย บ่เว้า
แล้วนะ ว่าพืชแล้วนะ
อันข่อยนะ
ตัวเองนะ
ข่อยนำหม้อน้ำข้าวปุ้นไม่ใช่ขี้นี่ เวลาจับระวังมันสิมื่น
ใช้ก็คือท้องสูง
ตัวนี้นี่กินตัวนี้สิ มันบ่สุกบ่ได้ตัวนี้แหละ
กินโลด
ข้าวปุ้นมันแต่บันคึมตัวนี้
บาทเดียวเท่านั้น
ใช้นอนเน้นไปทางไหน
พ่อใหญ่ยั่วไป ยันสอแม่ใหญ่
ยั่วไปทางไหน
แล้วก็เห็นใจเมียเรา <laughs> เราไปเลยนะ ไปกูแล้วเฮือนลูกเฮือนหลานนี่แหละแถว
ซื้อรถมาจักคันเหรอ
โอ้ยเมื่อ 180 เลย
หาเองตะกี้ว่าสิเอาหลานนี่มานำ
แน่มุนเลยนะ มันเหยาะมันเอา
ข่อยว่าคันมาบอกให้เว้าด้วย
แม่มันหายอยู่ว่าเนี่ย เจ้าอย่าซื้อแม่
เทป
มาซื้อไม่ได้ลูกเพิ่นคือพีนี่
มึงนั่นแกกูเป็นประสาทบ่แม่ว่า เออ คันบ่ซื้อเสียหาย
สิพาสาวดำไปปากซอย ไปซื้อหยัง ก็จะซื้อซีนน่ะไม่ไว้เด้อพี่น้อง นางถ่ายกินสลอนอยู่นี่
ไป พอดีกี้น้ำมันเช้าๆ พุ่น
เอ้ย มืดมือ
เรากินนะ
กินอยู่บ้านคืมแล้วก็จนค่ำ เราก็บ่ได้อยากเมือได้ม่วนเลย
บ่ได้ซื้อสิ ซื้อซีนเท่าไหร่
บ่ได้เอา
เนี่ยคือได้หยัง
โอ้ย
ซีนกูแล้วเอาขึ้นมาแต่บันคืม
เออ อันมีแต่ของอันบริจาค กูว่า
เอาอันนี้บันนางเผาควัน
กินอย่างเจวีพี่น้องเอ้ย มาแล้วก็ได้กินแต่ข้าวปุ้นนี่แล้ว
เออ
เพราะว่าบุญบ้านเขาเจ้าก็บ่ได้จัดใหญ่หยังแล้วพี่น้องเอ้ย แค่สูตรบ้าน
โทรหายายเจี๊ยบแต่เมื่อคืน คันสิไปแล้วก็แชทมาเด้อ คือสิบ่ไปแล้วแหละ
เมื่อยแล้วว่ะ เมื่อย
ช่วงนี้นะนางบ่ได้ไปไสมาไสพี่น้อง มีแต่กกอยู่แต่ในบ่อนนอนน่ะ
เมื่อยแล้วว่า
นางก็เมื่อย
แล้วว่ามันข่อยแล้วก็ว่าเรา
อยู่อาน้ำก็หลายเลยเนาะ
ศิลาสังขารแหละบ่คะ
เขาก็ว่า
มีแต่ผู้ศิลาสังขาร
มีแต่ไปเจอจ่าแล้วมึงนั่นแหละ
สิหาหาว่าแน่บ่
บ่เอาบ่จะสินะ เฮ้ยซื้อเครื่องมาเลย
เจ้า
คันว่าสิเอาก็สิเอาได้ ซุมกินยังสินั่ง
โอ้ย ถ่า เจ้าคอยทุกข์บ้า เออ
เนาะ สิถ่า
มวยก็กินซ้ำกินนี่แหละเฮ้ย
มากินจุนี่
ว่า สิกินกันเบิดมื้อประกาศ
เอาซีนก็เอาแล้วนะ สิมากินจุนี่ เอาซีนงามๆ เด้อ มาเฮ็ดแจ่ว
ใช่แหละฮะ กินเป็ดกินเปิดไป คันว่าถ้าปากช่องนะเขาเจ้าบ่ได้อยากเด้อซีน
ป้าน่าจะใครกลัว
เป็ดก็แพงเด้อ
การลูกคนเลยจะมาว่า
แม่น
อ้าว
เอาป่า
โลละร้อยดอก บ้านพี่ฮะ
น้องนนท์อยู่กันที่บ้านพุ่น
เออ กิน
โอ้ เล่นอยู่ตรงเขาอีกเลย
เล่นอยู่ตรงเขา
น้อยแล้วคือช่องมึงอีก เจ้าเจ้าประเทศ
เออ ยังตกลงสิเอายังเอา
เอาแล้วแต่อันน้องนุ่มสิ
เลือกให้มันเป็นเด้อ อันซื้อนะ นางทิพย์
ไม่ซื้อ
ไปชิมกัน
เหลือแล้ว
ซี้นงาม
ที่เหลือกะ
ชิ้นลาบกับขาลายว่านั่นนี่
มา สิมาเฮ็ดกินเองนี่ครับ
เออ
เอามียอมี
เอาอ่อนๆ ให้สามีเบิ่งให้เด้อ ให้สามีแล้วพวกเอาชิ้นขาลายแบบมัน
กินใหม่ๆ โลด
กับอันชิ้นลาบเพียอย่าลืม
แล้วมีหมู่บ่ซีแล้วมา
ไม่มีหรอก เพื่อนฉันไม่มีหรอก
นี่แหละพี่น้องนี่สินั่งถ่ากินจุ
จังไหนเขาขึ้นมาลางเขาว่าเพื่อนไอซีอยู่ผูกเขาก็รีบ
โอ้ย นี่นะเขาโทรมานะ เขาบ่ทันได้เลิก เขากินตั้งแต่เมื่อคืนนี่ เขาอีแต่นั่น มีแต่มา
บ่แม่นเสียงเพลงดังๆ นะบ่ ทางใต้บ่ทางใด เออ จำพอ
นางบ่ทันเลิก ขอมันได้นานมัน
เอาจักโล ไก่มันเหลือมาให้บ่าวแน่ บ่เอามาซื้อเบียร์เฮ้ย 500 นะ เดี๋ยวบ่ ซื้อ 500 ซะ
ซื้อรถละ ซอยละได้ 1,000
เออ สาธุ บุญค้ำบุญชูเด้อ
ซอยละ 1,000 บ่แม่นว่าเหลือมาละ อันที่ว่าไว้ซื้อเบียร์
ไม่ ทิปก็ซื้อเป็นแล้วนะทิป
บ่ได้
ให้พ่อแม่มาซื้อแนวกิน
เอามาไว้ในเฮือนนี่แหละ หมู่เจ้ายังสิมาอยู่นะ เออ กิน
ใครมาหลายๆ แล้วก็ชวนเขาเข้าป่าพุ่น หาเห็ดจุกก็ออก
หาเห็ดมาแกงเหรอ
มันหาบ่ได้ไปเฮ้ย
แต่จะไปหาเลาะอันก่อน
มันสปาเนี่ยบอกเราว่าสิขึ้นมาอยู่
เมื่อคืนเนี่ย
ก็ชวนแล้วแน่
สมอยาก
เช้าแล้วก็เว้า
แกงเห็ดเฮ้ย ลุกมากินรอบสอง
เขากินอะไรเขาล้าง
บ่เฮ็ดแต่ว่ามันเฒ่าโพด
อันที่จะไปอยู่บ้านเพื่อนเขาจะไปขายพอดีเลย
บ่ บ่
ก็บ่ไปแล้ว เฮาก็ถ่ากินอยู่นี่แหละ
โอ้ย พากันนั่งหยองๆ อยู่ศาลนี่ก็บ่พากันนั่งเนาะ
เองก็ออกผู้ให้นั่งอยู่ตลอดผู้มันจะเย็น
พี่น้องเอ้ย ขอว่าเฮือนเอื้อยผู้ข้าก็บ่ทันได้แล้วได้ทั่ว
มันบ่มีเงินเลย
ก็นั่งเฮ็ดหยองๆ
สิหาหยังนั่งจะโลจะเลอยู่นี่แหละ แต่ว่าให้ลูก
ว่านะมีแต่เจ็บไปโชว์
แต่ว่าให้ลูกไปหาเงินนะ อยู่เลี้ยงหลาน
ความจังนอนก็
เบิ่งอันแต่ตกลงอะพาดกันนะจักมื้อ หลานชายนะ
เขาว่าห้ามื้อ
ก็ผ่านมาสองสามมื้อได้นี่เนาะ
หลานชายตัวใดมึงว่า
ลูกบ่าวโลยบักชม
จอย
โอ้ติดผู้สาวเอา
ลูกเขยไอ้อ้วนน่ะเด้
โอ้ เมื่อยนะ เอาลงแต่แนวนั้นนะ
ฉันมีเงินมีคำนำกันนั่นแนวนี้
มีลูกนำกันก็สองคนแหละจนใหญ่แหละ
พอคนนั้นถึงมาน้ำว่าพญายบาทเราตีก็บ่ได้ฮู้จักนะ ข่อยเขาบ่ฮู้จักนะ เอาไปเนี่ยก็เคยตู่แต่เช้า
เมียก็บักงามๆ มันก็จะแม่
ไปเช้านี้เขาว่าขึ้นรถ
เอางามไปแล้วได้เนาะ
ลงไปเว้ากันซะก่อน เขาว่าเอาเว้าอีหยัง
ว่ามันติด
เออ คนมันหาเงินมันนั่นนะมันไปเออ
โอ้ปวดขาอีกมานั่ง
แต่ว่า
เออ เด้
มึงสิ ที่มึงสิเอารถตัวใดไป เออ
เบิ่งเด้อสิเด้อลูกเด้อ
โอ๊ยยำแขวเจ้าของ
เสียงแห้ง
เสียง
เรือมา 500
เป็นอะไรแนวกระปุกน่ะสิ เช่นเราเติมน้ำตาลนะ คือบ่เติมน้ำตาล
ไปบ่
ได้นะ
เขา
ไปหาขุดหัวผักโขก
โอ้ย กูนี่แต่ขุดหัวคา ขุดหัวคาให้แม่ยายขี้หวานกันยังปาบเลย
บ่ เอ็งชวนบ่ มื้ออื่นไปปั่นคะน้ากับเองคนละขาง
เอาก่อน มันบ่ได้คุ้มเด้อ สิไปปั่นคะน้าน่ะ ค่ายาน่ะบ่ได้พอนะคะ
แล้วเราจังว่าแล้วสิชวนหนีผู้ไปปั่นคะน้านะ
ชวนนี้น่ะไปปั่นคะน้าเขาแล้ว
เอาไปโลด
ซ้ำพาข่อยไปตาย
สิได้จองไว้นั่นแหละ ศาลา
อย่าว่าไปปั่นคนละขาง
คันว่าอยากได้คู่ เพราะว่าลูกชาย เพราะว่าจะมาใช้เงินนำ
สืบนะ สิว่าซ้ำสิสืบลูกชายนะ
เออ
แต่อย่าว่าเมื่อถามปู่ ต้อมเอ้ย
สืบนะว่าอะไร
ฮู้อยู่เด้อว่า แต่ฮู้ว่าพี่ต้อม
ว่าแม่นะ
เออ เราก็สืบได้ว่าเราเงียบนั่นก็แต่จะ
หวงแม่บ่
ลุงคะเราไม่ได้ขึ้นมา
ผู้ป้าก็
บ่
บ่ ผู้ป้าก็ว่า โอ้ย แม่เจ้าก็ยังเล็กยังน้อย
อ้ายเพิ่นก็หาวเลย สาธุ เราอยู่ดีมีแฮง
มื้ออื่นเราจะไปหาปั่นคะน้ารับจ้าง มื้ออื่น
ไป เราหาวเรานะ
จะกินยังมื้อเช้า กินข้าวกับอันไข่มดแดง บ่ ไข่มดแดงเพิ่นเฮาบ่ได้กินนำ ของเราก้อยดิบเราบ่ได้กิน
ได้มา
ได้ยังอยู่ในกระปุกน่ะ บ่ทันได้
ชวนยายเชฟกับคนแม่ขนุนอยู่ได้เมื่อน่ะก็ว่าก็ได้
มันละได้ มีแต่ตัวใหญ่เราได้มาน่ะ
ไปเบิ่งอยู่ในกระปุกเรา
หาคนอยู่
เอาห้องมองหาหลุมแทนมดแดงมัน
เอ้ย อันเล็กขีบอันนี้เนี่ย
ลงชายนะ
จะซื้อใส่
เฮ้ยเอ้ย ขอชื่อมาไว้นี่
โอ้ ขอได้
แต่ซ้ายเดียวพี่น้องเอ้ย ไม่มีเพื่อนไม่มีฝูงค่ะ เจ๊ศรีไปเงื้อๆ ผู้เดียว แล้วก็บ่ชวนไปอีกค่ะ ขี้คร้าน
แล้วก็มีผู้มาดอก
ค่ะ บ่ได้ต้องการหมู่นะ คันยามอยากไปนะ บ่ได้ต้องถ่าไผ ไปแล้วก็ไปโลด
เสียคนบ่มา
มีแต่อันโทรถามนางว่ามื้อใดนางสิขึ้นปากซอง นางสิไปอันขอเงิน แล้วก็จังสิอันพานางขึ้น เพราะว่านางว่าจัง
อีหยังอันมันเป็นอะไรอีกเลย
อันห้านนี่ยังก็บ่มีเสื้อผ้านะ มีแต่รถแต่ล่างนี่
เขาบอกว่ามาขายเฮ้ย
มันเป็นบุญน้อย เขาเจ้าก็
เขาซื้อพวกเขาไปหาซื้อ
บุญกับบ้านเพิ่นบ่ได้มีวัดมีวาพี่น้อง โอ้ย มีวัดมีวาแต่ว่าบ่มีหลวงพ่ออยู่ในวัดดอก นิมนต์
อะไรเด้อเขาก็มาอยู่ได้เขา
นิมนต์ นิมนต์ยาพ่อบ้านเฮาบ่
ก็สิบ้านคึมนั่นแหละ
เด้จานจุนจานจานเด้อาจารย์
เพื่อนเพิ่นก็ใกล้ๆ นั่นศาลาหม่องอันหลักบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย บุญสุดบ้าน บ่ได้เฮ็ดอยู่วัดดอก เงียบทีวี
เขามาเล่นกันเต็ม พวกวันคืนเขาก็ยังขึ้นมา
วัดกับวัดบ่แก่นยาปูยาสา
บ้านเฮามัน
ผู้ใดมาอยู่ก็อยู่บ่ได้
หลักบ้านได้บ้านคนที่จ้างรถแห่มาอีก
จ้างรถแห่อีกแล้ว
เออ
แล้วพอยพ้นวาน
บุญนั่นเดือน 6
สูตรบ้านได้
เราว่าเสียวเครื่องเสียงลงบ้านคืมอีก เครื่องเสียงผัดเสียงน้อยจะ
บ่ให้เอาลงแล้ว มีแต่ให้เขาไปม่วนที่ห้องการจบ
เราขายแล้ว
วันนี้นะเพิ่นสิจ้างรถแห่มาได้ เพิ่นบุญอัน
ไผอยากม่วนให้เขาไปม่วนอยู่ห้องการโลด เพิ่นย่อข้าวย่อน้ำอยู่หั่น เฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยังในเฮือนบัดนี้
เฮาบ่ได้เฮ็ดแล้ว
เออ
บ่เฮ็ดแล้ว บ่ได้บุญ
เอาไปโม้ไปทาน
มีแต่คือซุมเฮานี่ก็เมือซอยเวียกเพิ่นอยู่หั่นโลดบัดนี้
อันนี้บ่ได้เฮ็ดข้าวปุ้นเด้อ
บ่เฮ็ดคือกัน
อยู่หลักบ้าน อยู่หลักบ้าน
มีแต่เมือเฮ็ดรวมหมู่อยู่พุ้นโลด เพราะว่าเงินรวมเพิ่นเฮ็ดแหละ
มันยังพี่น้องเอ้ย มาบุญกันมานั่งกินแล้วก็โคกันโซเลกันซื่อ
อ้าว มีแต่พี่น้องเฮาบ่มีไผ
ครับพี่กันไว้ส่ำนี้นะคะ
มีแต่เท่านี้บ่คนนะ มีแต่เท่านี้บ่บุญบ่นี่นะ
เออ เงียบไว้สัก
เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าค่ะ คันสิมีนะคะ
เดี๋ยวยังสิมีรายการกินอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ร้านยังไปปากซองอยู่จ้ะ สบายดีพี่น้อง